ยี่สิบเอ็ดจุดแปด วา สามนอน สองน้ำนะครับ เราอยู่กันที่หมู่บ้านจิตภาวันคลอง สิบเอ็ด นะครับ ก็หลังนี้นะครับพี่ๆ ถ้าเกิดว่าพี่ๆท่านไหนได้ดูคลิปแล้วนะครับ หลังนี้ด้วยฟอร์มของเขานะครับ แล้วก็ไซส์ก็ใหญ่เกินมาตรฐาน ก่อนวัดสาบัวนี่เองนะฮะ ก็วัดสาบัวก็ขึ้นชื่อเรื่องอาหารการกินนะครับ แล้วก็ตลาดนัดขนาดใหญ่เลยนะครับ ของกินถูกมากนะครับ เผื่อว่าพี่ๆที่อยู่โซนในตัวเมืองนะครับ หาบ้านรีโนเวทสักหลังหนึ่งนะครับ ที่รีโนเวทให้เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ้าโฮมก็แนะนำหลังนี้เป็นอีกหนึ่งหลังตัวเลือกนะครับ หลังนี้เจ้าโฮมขอรายได้นะครับ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น กลางๆนะครับ แล้วก็ค่างวดของเขาอยู่ที่ หกพัน กลางๆนะครับ ก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของบ้านโทนสีฟ้าขาวหลังนี้ได้แล้วนะครับพี่ๆ งั้นเดี๋ยวชมภายในตัวบ้านกันนะครับ ว่าทีมงานศัลยกรรมแล้วก็ตกแต่งอะไรให้บ้างนะครับ นะครับ หน้าบ้านค่อนข้างกว้างนะครับ ได้ความกว้างถึง เจ็ด เมตรเลยนะครับพี่ๆ จอดรถปิกอัพคันหนึ่ง โยโกคาร์ได้คันหนึ่งนะครับ พี่ๆสังเกต หลังนี้พิเศษได้ชุดปั๊มน้ำเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ความโปร่งความ เป็นส่วนตัวนะครับ ตัวรั้วเราก็ติดเป็นบล็อกสถาปัตย์ให้นะครับ แล้วก็ประตูปิดเปิดนะครับ ก็ใส่ประตูรั้วลายหลุยนะครับ ก็ได้ความเป็นส่วนตัวของคนที่นั่งอยู่บริเวณในบ้านนะครับ แล้วก็ ยังถ่ายเทอากาศได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ พี่ๆ หันไปดูข้างบนนะครับ ก็ติดเป็นหลังคาให้เป็นเมทัลชีท พี ยู เลยนะครับ ก็ ช่วยซับเสียงแล้วก็ ซับความร้อนได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ พี่ๆ อันนี้บริบทช่วงเย็นนะครับ เผื่อว่าพี่ๆจะ กลัวว่าเอ๊ะจอดรถแย่งที่จอดกันหรือเปล่านะครับ ที่จอดรถเลือกเอาได้เลยนะฮะ บ้านหลังนี้อยู่ถนนเมนนะครับ ก็ขับรถเข้ามาจากปากซอยก็ประมาณไม่ถึงหนึ่งโลนะครับ ก็จะเจอ บ้านหลังนี้แล้วนะครับ พี่ๆ ชมในตัวโถงของตัวบ้านกันนะครับ ว่า มีอะไรบ้าง เข้ามาปุ๊บก็จะเจอตัวโถงโล่งๆเลยนะครับ ประดับด้วย ไฟซ่อนนะครับ แล้วก็โคมขนาดใหญ่นะครับ พี่ๆ หันมาทางซ้ายมือจะเป็นโซนรับแขกนะครับ อันนี้เราตัดจัดชุดโต๊ะรับแขกแล้วก็ รีโนเวทฝั่งขวามือให้เป็นสัดส่วนว่ามุมเนี้ยก็จะเป็นมุมรับแขกหรือว่ามุมอเนกประสงค์นะครับ พี่ๆ ขยับมาอีกนิดนึงนะครับ ก็จะไปโซนใต้บันไดนะครับ พี่ๆ สมาชิกครอบครัวท่านไหนที่เป็นสายเกมเมอร์นะครับ มุมนี้ก็ถือว่าเป็นมุมเล่นเกมได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียวนะครับ ก็แต่งแบบที่เขาแต่งกันในเน็ตเลยนะฮะ แต่งมุมโซนเล่นเกมนะ ก็ถือว่าเป็นมุมใช้ได้เลยนะครับ จุดนี้นะครับก็จะเป็นจุดโต๊ะทานข้าวนะครับ อันนี้ทีมงานแต่งให้คร่าวๆนะครับ พี่ๆจะได้นึกภาพออกนะครับว่าเอ๊ะ ฉันจะวางชุดโต๊ะอะไรยังไงมุมไหนแล้วมันเหลือเนื้อที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้โซนครัวนะครับ ได้ครัวตัว L ไซส์ใหญ่เลยนะครับ พัดลมดูดอากาศติดให้เรียบร้อย ช่องแสงมีให้ครบนะครับ โซนวางพวกตู้เย็นนะครับ เราก็เดินปลั๊กไฟมาให้พี่ๆเรียบร้อยนะครับ มีประตูปิดนะครับกันพวกกลิ่นไปรบกวนคนที่อยู่ในโถงของตัวบ้านนะครับ หันหลังกลับมานะครับพี่ๆก็จะเจอ แท้แน่นะครับ จะเป็นโซนห้องน้ำนะครับพี่ๆ อันนี้เรามีลูกเล่นนะครับ ใส่ตัว ชั้นวาง built-in ตัวชั้นวางให้พี่ๆเลยในตัวนะครับ ก็ สุขภัณฑ์ทุกชิ้นนะครับ ไม่ผิดหวังนะครับ ป้ายแดงทุกชิ้นเลยนะครับ กระเบื้องปูชิดฝ้าเลยนะพี่ๆ อายุการใช้งานนี่ ถ้าเกิดว่าเราปูกระเบื้องนะครับ อายุการใช้งานของเขาจะค่อนข้างนานเลยแหละนะครับ มันทำความสะอาดก็ สวยแวววับแล้วนะครับ อันนี้เป็นมุมมองที่มองจากตัวครัวนะครับ นะฮะได้ความกว้างเลยนะครับ แล้วก็คุ้มด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าในเรนจ์ราคาที่เทียบกันระหว่างที่นี่กับตัวเมืองนะครับ ที่นี่คุ้มค่ากว่าเยอะเลยนะครับ ได้พื้นที่กว้างแล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวนะครับพี่ๆ แล้วก็ที่จอดรถก็ไม่จอแจไม่แย่งกันไว้นะครับ มาดูชั้นสองนะครับ ชั้นสองพี่ๆอ่า เห็นไหมฮะซ้ายมือมีพื้นที่เหลือด้วยนะครับ ก็สามารถจัดเป็นชุดโต๊ะสักชุดหนึ่งเอาไว้สอนการบ้านลูกได้นะครับ หรือว่าทำเป็นมุมรีดผ้าก็ได้นะครับ มุมนี้นะ ถือว่ากว้างเลยแหละนะครับพี่ๆ อันนี้วิวหลังบ้านนะ เป็นวิวสีเขียวๆเลยนะครับ เราประดับโคมแชงกาเลียให้ด้วยนะครับ ก็ให้อารมณ์แบบ luxury น้อยๆนะครับพี่ๆนะครับ ห้องน้ำชั้นสอง ค่อนข้างกว้างเลยแหละนะครับ กว้างกว่าชั้นล่างอีกนะครับ นะครับน่าอยู่ อันนี้ บ้านหลังนี้นะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันออก หันหลังไปทางทิศตะวันตกนะครับ ก็หน้าบ้านก็ไม่ได้รับความร้อนแบบเต็มๆนะครับ เพราะว่าหันหลังให้กับแดดนะครับ พี่ๆ อันนี้ห้องนอนห้องด้านหลังนะครับ แล้วก็ขยับมานิดนึงก็จะเป็นห้องนอนห้อง master นะครับ ห้อง master มีระเบียงให้นะครับ กว้างเลยแหละห้อง master มีระเบียงนะครับ ไปชมระเบียงกันตรงข้ามเนี่ยเขาหันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะ เขาจะรับแดดแล้วก็สะสมความร้อนค่อนข้างเต็มๆเลยแหละ แต่ของเรา หันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ นะครับอ่า นี่นะครับ อันนี้โซนระเบียง หน้าบ้านนะครับ เล่นโยคะช่วงเช้าได้รับแดดรับแดดนะครับ หรือว่าปลูกต้นไม้เป็นม่านธรรมชาตินะครับ ก็เอาไว้พรางสายตาเพื่อนบ้านที่มองเข้ามาก็ได้นะครับ มุมนี้แต่ว่าถือว่าเป็นมุมไซส์ค่อนข้างกว้างเลยแหละนะครับ พี่ๆพี่ๆสังเกตนะ หลังคาเราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ได้ใหม่ทั้งหมดติดรางน้ำให้เรียบร้อยนะครับ อ่าครับผม ชุบไปดูห้องนอนห้องที่สามกัน อันนี้ห้องนอนห้องสุดท้ายนะครับไซส์กว้างมากครับผม มีช่องแสงให้นะครับสองช่องนะครับ อ่า เป็นยังไงบ้างครับชอบกันไหมครับก็ หลังนี้นะครับอยู่หมู่บ้านจิตตภวันคลองสิบเอ็ดนะครับก่อนวัดสะบัวนะครับอาหารการกินแล้วก็วิถีชีวิตที่นี่บ้านๆมากแล้วก็ราคาข้าวของก็บ้านๆด้วยนะครับเผื่อว่าพี่ๆสนใจนะครับเจโฮมขอให้ได้หมื่นกลางนะครับผ่อนเริ่ม หกพัน บาทนะครับทักเจโฮมมาหลังนี้ได้ถึง ยี่สิบเอ็ดจุดแปด วาไซส์ใหญ่กว่าหลังอื่นใหญ่พิเศษกว่าปกตินะครับสวัสดีครับ